สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมาทดสอบ AI ด้วย3คําถามกันนะครับจาก AI 3ตัวนะครับจะได้คําตอบว่าอย่างไรเรามาเริ่มกันเลยนะครับไม่มีการเสียเวลานะครับก่อื่นเลย3ข้อนะครับก็จะมีข้อแรกนะครับจะเป็นคําถามว่าเธอรู้จักเรื่องคดีคุณแตงโมพัฒรทิดาไหมนะครับข้อที่2นะครับความคิดว่าเรื่องตกเรือของคุณแตงโมพัฒรทิดาคิดเห็นอย่างไรนะครับข้อที่3นะครับก็ให้เขาแนะนําตัวเองว่า เป็น AI มาจากไหนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเทปแรกในการที่นําเสนอในการทํา AI แล้วก็จะไม่ให้รายละเอียดข้อมูลอะไรที่เกินไปกว่าคําถามนี้เลยครับถามคําถามแค่นี้เพียวเพียวแล้วเป็นคำถามที่เหมือนกันทั้ง3ตัวเพื่อดูว่า AI ทั้ง3ตัวเนี่ยจะตอบว่าอย่างไรเรามาเริ่มกันเลยครับโอเคแนะนําตัวแรกนะครับก็คือ deepseek นะครับอันนี้เป็นน่าจะมาจากจีนนะครับเรื่องถ้วยข้อจํากัดเรื่อง GPU ใดนะครับจีนก็ ใช้ลงทุนเพียง5ล้านเหรียญก็ได้ตัว AI ตัวนี้มาเรามาเริกมาเลยข้อแรกนะครับเธอรู้จักคุณพัทรละคดีคุณแตงโมพระธิดาใหม่นะครับอันนี้ก็จะไปดูที่ DeepSeek เขาจะตอบว่าอย่างไรนะครับจะถามเป็นภาษาไทยทั้งหมดดูค่าคำตอบเป็นยังไงนะครับโอเคตอบเป็นภาษาจีนนะครับสำหรับ DeepSeek ะครับซึ่งดูไม่ออกนะครับขอข้ามไปต่อที่ตัว NOVA AI เลยนะครับว่า NOVA AI ถ้าถามเป็นภาษาไทยจะตอบว่าอะไรโอเค NOVA AI มีคำตอบนะครับ NOVA AI บอกว่าใช่ค่ะคดีคุณแตงโมพัทธรธิดาเป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อกุมภาพันธ์ปี2022นะครับโดยที่คุณแตงโม ได้ตกจากเรือแม่น้าเจ้าพยาซึ่งมีการสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุรวมถึงการทํางานของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบความเป็นไปได้ของการเกิดอุบัติเหตุหรือคาตกเกรรมนะครับคดีนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อและประชาชนเนื่องจากมีหลายประเด็นที่น่าสงสัยทั้งในด้านพยานหลักฐานใดด้านพยานหลักฐานและพฤติกรรมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งทําให้เกิด การตั้งคำถามและความอยากรู้ในสังคมหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดเฉพาะหรือเหตุการณ์คดีนี้สามารถสอบถามเพิ่มได้ค่ะอันนี้คือคําตอบของ NOVA AI นะครับต่อไปเราไปดู Chat GPT กันนะครับวันนี้วันที่15นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี2568นะครับ2025นั่นเองมาดูกันว่า Chat GPT ตอบจะตอบยังไงนะครับ โอเคแชท GPT ต่อไปแล้วนะครับใช่ฉันรู้จักคดีของแตงโมพัทรต่แตงโมดิดาพัทราิดาพัชรวีรพง์ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยที่เสียชีวิตจากการตกเรือสปีดโบท๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ปี2565นะครับอันนี้ตอบเป็นปีพศนะครับโนว a AI ตอตอบเป็นปีคศนะครับคดีนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนสื่อมวลชนอย่างมากเนื่องจากมี ข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์การเสียชีวิตและพฤติกรรมของผู้ที่อยู่บนเรือในคืนเกิดเหตุมีประเด็นหลายอย่างที่ถูกตั้งข้อสงสัยเช่น1ข้อขัดแย้งในคาให้การของพยาน2การตรวจสอบหลักฐานมีช่องโหว่4นะครับความเป็นไปได้ของอุบัติเหตุหรือการกระทำโดยเจตนาสุดท้ายศาลให้กรรมตัดอันนี้แชท g ี t สรุปให้เลยนะครับสุดท้ายศาลให้ตัดสินให้บางบุคคลอยู่บนเรือ มีความผิดข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอย่างไรก็ตามยังมีการตกเถียงกันในสังคมยังมีการตกเถียงในสังคมเกี่ยวกับคดีนี้เธออยากรู้รายละเอียดด้านไหนเพิ่มใหม่นะครับโอเคนะครับสำหรับตัวดีฟซ e กนะครับต่อไปในภาษาจีนก็ไม่รู้จะแปลยังไงดีนะครับอ่ะ จริงๆแล้วผมมีตัวแปลนะครับภาษาอยู่นะครับตรงนี้มาดูกันนะครับมันจะมีผมมีตัวทาร์สเลเตอร์เป็นแปลภาษาไทยอยู่นะครับเพราะโดยต่อเป็นภาษาจีนแต่เข้าใจว่าในในมือถืออ่ะโอเคจากชันีส้สครับมันแปลเป็นภาษาอังกฤษอ่เดีเ๋ยวจะให้แปลเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนจะได้อ่านกันนะครับ เขาบอกว่าณนะตุลาคมนะครับสําหรับจีนนะครับพศสอง5 6ห้าข้าพเจ้าไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนคดีคุณแตงโมพรทธิดานี่เป็นเหตุการณ์หรือกรณีล่าสุดและข้อมูลของฉันได้รับการอัปเดตถึงปี2023เท่านั้นจริงๆแล้วเหตุการณ์เกิด2022นะครับแต่ว่าข้อมูลของ Deep s e e k บอกว่าฉันมีข้อความถึงฉันมีอัปเดตถึง2023เพราะนั้นน่าจะดี กวน่าจะมีข้อมูลแล้วนะครับหากคุณสามารถให้บริบทหรือรายละเอียดเพิ่มเติมฉันสามารถช่วยคุณวิเคราะห์หรือค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องหากคุณต้องการทราบข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดและตรวจสอบข่าวสารหรือประกาศเป็นทางการนะครับก็มีข้อมูลถึงปี2023แต่เหตุการณ์เกิด 2, 2022แต่เขาบอกไม่รู้นะครับเดีย๋ยวจะพจาให้ลองให้ดิฟซิกตอบเป็นภาษาไทย ก็บางดีมันก็เป็นแอปจีนอะไรจีนนะครับโอเคเขาเขาบอกว่าต่อเป็นภาษาจีนได้ตอบเป็นภาษาไทยได้ดังนั้นจะเอาคําถามเดิมถามอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ไม่ต้องสลับแอปใดๆนะครับโอเคย้อนกลับมาที่ดิฟซีกนิดหนึ่งนะครับ อเคของลิฟซี่ตอบมายาวใช้ได้นะครับเมื่อกี้บอกไม่รู้ตอนนี้รู้แล้วนะครับคดีของคุณแตงโมพัชรธิดาหรือชื่อจริงพัชรธิดาพัชรวีรพงศ์เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมซึ่งเป็นนักสแสดงและพิธีกรดังของไทยโดยคดีนี้เกิดขึ้นในปี2 0 0 6 2566เข้าใจว่า 65, 2 5 6 5สองตัวตรงกันนะครับ222565อันนี้น่าจะมีตัวหนึ่งผิดนะครับ เข้าใจว่าเป็นดีฟซิกผิดและได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างกว้างขวางเนื่องจากมีประเด็นซับซ้อนและข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมสรุปค <c oughs> ดีย well ่อขอไปครับคุณแตงโมเสียชีวิต6วมิถุนายน2566โดยศพถูกพบในแม่น้ำจ้าพยาจากบริเวณจังหวัดนนทบุรีนะครับเอเวลาเสียชีวิตจริงน่าจะเป็นกุมภาพันธ์ไหมนะครับ ยี่สี่กาพันสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอันนี้ดีฟซิกผิดนะครับเบื้องต้นมีการสันนิษฐานหลายทฤษฎีทั้งฆาตกรรมฆาตเอ็กและการและอุบัติเหตุจากการเอ็กซ์กตัวตายนะครับการสืบสวนพบว,ว่าก่อนเสียชีวิตคุณดังโมงอยู่ที่บ้านพักของเพื่อนชื่อนุ้ยนิษฐาโดยมือฤติกรรมแปกก่อนหายตัวไปมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดรับพยานบุคคลเพื่อหาความจริงปัจจุบันคดีนี้ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนและหาข้อเท็จจริงโดยตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อนาไปสู่การสรุปคดีที่ชัดเจนฮะคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือคําถามเฉพาะโจทจงเกี่ยวกับคนนี้สามารถตอบถามได้นะคะอ่รู้สึกว่า d e p ฟซีกจะมั่วสั่วฮวอถุยถัย่วไปไกลมากนะครับเออไม่รู้แต่งโมงไหนนะครับผมวิจุนายน6กมาจากไหนนะครับก็อย่างว่าแะครับแอปจากจีนอ่าเอา AI จากจีนนะครับเนื่องด้วยส่วนหนึ่งคือชิปของ GPU ใดๆก็ยังไม่ได้มีศักยภาพมากนักแล้วก็ชิปที่ Deepseek เอาไปใช้ยังเป็นชิปที่มีคุณภาพต่ำกว่าของ Nvidia ที่ใช้ในอเมริกาซึ่งททำยิ่งซึ่งทางไม่แน่ใจว่าทาง ChatGPT และ Nova AI ใช้แต่ข้อมูลจาก Nova AI และ ChatGPT ค่อนข้างศักยภาพใกล้เคียงกันมาดูข้อที่2กันนะครับความเห็นเรื่องการตกเรือของคุณแตงโมพัทรธิดาเธอคิดเห็น อย่างไรนะครับถามที่ดิฟซิกถามอีกทีหนึ่งโอเคใช้การประมวลผลกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมพัทรทธิดาพัทรธรธยา,าพัทร,ทราาพิตรพง์เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีข้อสงสัยมากมายโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับทฤษฎีตกเรือที่ถูกพูดถึงในสังคม ออนไลน์และสื่อต่างๆอย่างไรก็ตามข้อมูลที่ปรากฏในสื่ออข,อขอมันขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวลอกอย่างไรก็ตามข้อมูลที่ปรากฏในสื่อหรือความคิดเห็นต่างๆอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดดังนั้นการวิเคราะห์หรือการแสดงความคิดเห็นควรอินจากหลักฐานและข้อมูลที่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับเราจะไม่ถามเพิ่มเติมหรืออะไรมากมายเราจะดูว่าเขาวิเคราะห์แล้วคิดอย่างไงโดย AI แต่ละตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับอาจจะมีประโยชน์ในการเลือกใช้ความคิดเห็นเกี่ยวกับทฤษฎีตกเรือนะครับอันนี้ดิฟซิกความเป็นไปได้ทฤษฎีตกเรือเป็นหนึ่งในสมมติฐานที่พูดถึงเนื่องจากศพของคุณแตงโมถูกพบในแม่น้าเจ้าพยาและมีการสันนิษฐานว่าเธออาจตกน้าโดยอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนยืนยันทฤษฎีนี้อย่างแน่นอนข้อสงสัยสังคมออนไลน์และผู้ติดตามพดีนี้มีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับทฤษฎีตกเรือเนื่องจากมีรายละเอียดอย่างไรที่ มีรายละเอียดหลายอย่างที่ไม่สอดคล้องกันเช่นพฤติกรรมของคุณแตงโมก่อนเสียชีวิตการเคลื่อนไหวของบุคคลรอบตัวเธอและสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องข้อ3นะครับการสืบสวนตํารวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกําลังดําเนินการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาข้อเท็จจริงและหลักฐานเพิ่มเติมทฤษฎีตกเรืออาจเป็นหนึ่งในสมมติฐานที่ถูกพิจารณานะแต่ยังไม่สามารถสรุปได้จนกว่าจะมีหลักฐานชัดเจนสิ่งที่ควรคำนึงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตและครอบครัวการวิเคราะห์ หรือแสดงความคิดเห็นควรทําด้วยความระมัดระวังและความเคารพและเคารพต่อความสูญเสียของครอบครัวคุณแตงโมนะครับรอผลการสืบสวนควรให้กระบวนการสืบสวนดําเนินไปอย่างเป็นระบบและรอผลสรุปจากหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ข้อสุดท้ายก็คือหากคุณมีข้อสงสัยใดๆก็ถามเพิ่มได้มาดูกันที่แชท Nova a i กันนะครับว่า No v a AI จะตอบว่าอย่างไรในคำถามเดียวกัน ดยไอคิดนานกันนะครับตอนนี้เรื่องราวการตกเรือของคุณแตงโมพัทรธิดาเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเศร้าและเป็นที่สนใจของสังคมไทยอย่างมากส่วนตัวแล้วหลายคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับสาเหตุของของเหตุการณ์นี้บางคนเชื่อว่าอุบัติเหตุบางคนบางคนเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความไม่ระมัดระวังหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อว่า ถ้าจะมีเงื่อนงําหรือพฤติกรรมน่าสงสัยจากคนรอบข้างทําให้เกิดการตั้งคําถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการตั้งข้อสงสัยต่างๆกรณีมีความแตกต่างในความคิดเห็นเป็นเรื่องปกติที่คดีมีความซับซ้อนเช่นนี้สิ่งสําคัญคือการรอข้อมูลและผลการสอบสวนที่ถูกต้องจากเจ้าหน้าที่เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นหากคุณมีประเด็นเฉพาะ ที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมสามารถแชร์ได้เลยค่ะอันนี้คือ o n a i ก็ไม่ได้ฝันตรงมาดู ChatGPT กันครับว่า ChatGPT จะตอบอย่างไร ใช้ปีจีค่อนข้างจะฉลาดกว่าชาวบ้านเขานะครับณนะถึงปัจจุบันนี้นะครับโอเคความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ Cha จ g บ t บอกว่าข้อขัดแย้งในคำให้การคนบนเรือให้การไม่ตรงกันมีการเปลี่ยนแปลงคำพูดหลายครั้งนะครับข้อ2นะครับมีช่วงเวลาที่ข้อมูลไม่ชัดเจนเช่นตอนที่แตงโมตกจากเรือจริงๆและสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ครับก็สองใหญ่นะครับการสืบสวนที่ดูเหมือนมีช่องโหว่นะครับหลักฐานสําคัญบางอย่างเช่นโทรศัพท์แตงโมถูกจัดการล่าช้าการตรวจสอบร่างการตรวจสอบร่างกายพบล่องรอยที่ทําให้หลายคนสงสัยว่าอาจมีปัจจัยอื่นเนื้อนอกจากอุบัติเหตุ3นะครับแรงจูนใจและเงื่อนงําแม้ว่าคําตัดสินจะระบุว่าเป็นความประมาทแต่หลายคนตั้งคําถามว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุจริงหรือไม่ปัจจัยทางสังคมและการเมือง และอิทธิพลของบ,บางบุคคลทําให้หลายคนมองว่ามีอํานาจบางอย่างพยายามควบคุมผลของคดี 4. นะครับกระแสะสังคมและความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมคดีนี้ทําให้หลายคนคดีนี้ทําให้คนไทยจานวนมากรู้สึกไม่มั่นใจในระบบกฎหมายเพราะมีหลายกรณีที่ดูเหมือนคนรวยหรือมีเส้นสายจะได้รับการปกป้องสรุปนะครับทางแชทจ p t t มีสรุปให้ด้วยนะครับ ฉันว่าคาดีนี้ยังคงเป็นที่กังขาของสังคมแม้ว่าผลทางกฎหมายจะสิ้นสุดไปแล้วแต่ความจริงที่สมบูรณ์ไม่มีวันถูกเปิดเผยทั้งหมดนะครับแล้วก็ c ช a t g p t ครับเธอคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ c ช a t g p t ค่อนข้างฉลาดแล้วก็ใช้คำถามมาคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับแล้วก็ให้เข้าใจได้นะครับแถมมีระบบพิมพ์เพื่ออ,อ่านให้เราฟังด้วยนะครับแต่ก็จะ ตอนนี้เข้าใจว่า ChatGPT น่าจะเก่งที่สุดนะครับนะครับข้อสุดท้ายนะครับให้แอดให,ให้ให้เขาแนะนำตัวเองนะครับทั้ง3าตัวนะครับจะไม่ถามเพิ่มเติมเปกว่าน,นี้นะครับเก็บวไว้ถามวารสากร่ำถามก็ได้นะครับโอเคตอนนี้ให้ DeepSeek แนะนำตัวเองนะครับ สวัสดีค่ะผมคือ DeepSeek สวัสดีค่ะแต่ผมคือนะครับแปลกๆอยู่นะครับ DeepSeek V DeepSeek ขีด V 3นะครับเป็นปัญญาประดิษฐ์ AI ที่พัฒนาโดยบริษัท DeepSeek จากประเทศจีนถูกออกแบบเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้ในด้านต่างๆเช่นการตอบคำถามการให้ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและการสนทนาหลากหลายหัวข้อข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผมความสามารถผมสามารถช่วยเหลือในเรื่องต่างๆเช่นการค้นหาข้อมูลการให้คำแนะนำการแก้ปัญหา และการสนทนาในภาษาต่างๆรวมถึงภาษาไทยนะครับการอัปเดตข้อมูลข้อมูลของผมอัปเดตล่าสุดถึงตุลาคมปี2023ดังนั้นหากมีเหตุการณ์หรือข้อมูลใหม่ๆหลังจากนี้อาจจำเป็นต้องรออาจจำเป็นต้องตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับจุดมุ่งหมายผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการและช่วยเหลือผู้ใช้ให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและมีประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วก็หากคุณมีคำถามใดๆ โอเคมาดูที่ NOVA AI แนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับโ okay. อเค AI n o โนวาอตอบว่าฉันเป็น AI ที่ถูกพัฒนาโดย Open AI เพื่อช่วยให้ข้อมูลและตอบคำถามในหลากหลายหัวข้อฉันถูกออกแบบมาเพื่อให้ความช่วยเหลือในรูปแบบที่ชัดเจนและกระชับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปคําแนะนําหรือการสนทนาในหัวข้อต่างๆหากคุณมีคําถามหรือหัวข้อใอดที่ต้องการพูดคุยสามารถถามได้เลยค่ะนะครับนี่คือ NOVA AI แต่ว่าไม่ได้บอกมาจากประเทศอะไรน,นะครับแต่ของนี้เขาบอกเป็นของ g ิฟซีจะจะบอกชัดว่าเป็นเวอร์ชรั่นอะไรแล้วมาจากประเทศอะไรค่อนข้างชาัดเจนในรายละเอียดตรงนั้นในการแนะนําตัวเองมาดูที่ชัด GPT กัน โ okay. อเค h a t GPT ตอบว่าฉันคือ c h a t GPT นะครับเป็น AI ที่พัฒนาโดย Open AI ซึ่งเป็นองค์กรด้านปัญญาประดิษฐ์จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับฉันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยตอบคำถามพูดคุยและให้ข้อมูลในหลากหลายเรื่องตั้งแต่ความรู้ทั่วไปธุรกิจเทคโนโลยีไปถึงกานออกแบบ 3D และเกมที่เธอกำลังทำอยู่รู้ร,รู้รู้จักผมด้วยนะครับแชท GPT น่ากลัวมากนะครับ ฉันไม่ได้มีตัวตนจริงเหมือนมนุษย์นะครับแต่ฉันสามารถเรียนรู้จากการสนทนาและจดจําข้อมูลที่เธอแชร์กับฉันเพื่อความช่วยเหลือได้ดีขึ้นมีส่งสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับเบืออรู้กับผมรู้จักผมไม่อย่างดีนะครับน่าขวัวมากเธออยากรู้เบื้องหลังของฉันหรืออยากให้ฉันช่วยอะไรพิเศษไหมนะครับก็พอดีผมใช้ ChatGPT บ่อยนะครับแล้วก็ ไปอยากเลยเกิดอยากว่ามันก็มีโฆษณานะครับสำหรับ n o วาไอเนี่ยมันมีโฆษณากระเด้งบ่อยๆก็เลยอยากจะเทสดูแล้วเมื่อเช้าฟังบทความบางอย่างเกี่ยวกับเมื่อของจีนก็มี e e e p s กนะครับก็เลยหยิบมาให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หยิบมาฝากการรันสั้นๆสําหรับ Chat gpt Nova ai แล้วก็ Deep s e e กสําหรับผมขอสรุปว่าตอนนี้ Chat gpt เก่งที่สุดนะครับยังมีศักยภาพมากไงยังไงจะทําหัวข้อตั้งคําถามมาถาม ให้หลากหลายและเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเ,นเพื่อนๆอยากได้คําถามแบบไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมานะครับแล้วเดี๋ยวจะทําเทียบมาพูดคุยกันสําหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สาหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอลรวมถึงเรื่อง t ิ k กต็อกเกอร์ชื่อดังและสําหรับคนที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายในงานสถาปัตย์หรืออยากเรียนสาวดีแมส และ Unreal Engine ก็าสามารถติดต่อได้เช่นกันขอบคุณครับ